สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวคนโสดธาตุไฟนะคะ ไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู อันนี้เป็นคลิปคนโสดนะคะ มันเป็นคลิปรวม มินไม่อยากให้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูเป็น guideline คนโสดนี่แนวโน้มความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นสถิติก็ได้ บางทีมันอาจจะไม่เกิดกับคุณนะคะ ดูเป็นพลังงานนะคะ ในแง่ดี เพราะไพ่ของคุณออกมาค่อนข้างโอเคนะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูหกถ้วย Knight ถือถ้วย คุณมีคนเก่าๆกลับมาง้อมาขอโอกาสหรือเปล่าคะ ตอนนี้เป็น Justice นะคะ โอเค บอกธาตุก่อนเนาะ คุณอาจจะคุยกับชาวตุลลัคนาตุลนะคะ Knight ถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ The Sun ว้าว เป็นไพ่ในอนาคตด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Fool หกไม้เท้า สองดาบ ห้าไม้เท้า แน่นอนราคาพลังงานนี้ หนึ่งนะคะ คุณจะได้เจอถ้าคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณ คุณอาจจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ประการแรก เขาจะเป็นถ้าเขาอายุมากนะคะ แปลว่าเขาหน้าเด็ก หน้าอ่อนกว่าวัย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือชาวธาตุไฟเองนะคะ ประสบความสำเร็จ คุณจะสร้างงาน สร้าง สร้างเงิน สร้างแบรนด์อะไรไม่รู้ของคุณแหละที่คุณจะทำนะคะ หนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นกับตัวเองก็ได้นะ บางคนนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะกลายเป็น The Fool หลุดพ้นจากห่วงพันธนาการทั้งปวง คนที่ยังทุกข์ ยังเจ็บ ยังเสียใจ ยังมีปัญหาวุ่นวาย คาราคาจะ คาราคาซังในจิตใจของคุณ ตัดความวุ่นวายนี้ออกไปนะคะ The Fool มาบอกว่าถึงเวลาแล้วห่วงพันธนาการนี้เราต้องหลุด เพื่อเราได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ถ้าคุณรอใครเกิน ห้า เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีไปแล้วไม่กลับมานะคะ แต่ถ้าสำหรับบางคนแน่นอนแล้วค่ะ ธาตุไฟนะคะสำหรับ อ่านะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีคนเก่าๆย้อนกลับมา มาขอโอกาสมาขอคืนดีนะคะ Justice แปลว่าการกลับมาคราวนี้กลับกลับมาตัดสินใจเลือกกันและกัน ตัดสินใจเพื่อจะอยู่ร่วมกันนะคะ ถ้าใครรออยู่ คุณก็ต้องเป็นคู่กันด้วยนะคะ ไพ่บางคนอธิษฐานขอพรนะคะ มีแบบนี้ด้วยนะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ สามารถไปต่อเรื่อยๆนะสำหรับคนเก่าที่กลับมา แต่สำหรับใครที่ไม่กลับมานะคะ มันเป็น The Fool อยู่ คุณจะมีอิสระในการเลือก คุณจะเริ่มต้นใหม่ๆกับตัวเอง คุณอาจจะเปลี่ยนมุมมอง เช่น คุณอาจจะลงมือทำกับงานบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้แหละมันเป็นยังไง แต่ขอให้ได้ทำนะคะ บางครั้งนะคะ สิ่งอะไรที่เราได้ทำ ถ้ามันล้มเหลวเล็กๆน้อยๆ มันก็จะเป็นครูสอนเรามีประสบการณ์ เพื่อให้เราได้นะคะ ได้ก้าวต่อไป ได้เจอโลกใบใหม่ อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดจริงๆนะคะ คุณจะได้เจอคนที่อายุน้อยนะคะ หรือเขาหน้าเด็กก็ได้ แต่เป็นคนที่มีชื่อเสียง ดาวโดดเด่นเช่นเป็นดาวมหาลัยนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นดาวมหาลัยก็ได้นะคะ ใครจะรู้นะคะ เขาอาจจะหน้าตาดีการศึกษาดีโปรไฟล์ดี หรือในวงสังคมหน้าที่การงานเขาจะโต เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ มีชื่อเสียงเป็นดารา เป็นดาวโดดเด่น เป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนตามเยอะๆนะคะ อะไรแบบนั้นนี้ก็ได้นะ เขาจะสร้างความมั่นคงให้คุณหรือคุณนะคะ The Fool คุณจะสร้างเงินสร้างงานสร้างอนาคต เพื่อดูแลตัวเองเพื่อสร้างฐานที่มั่นคง ถ้าใครรับราชการนะคะ ในนี้มีโอกาสเป็น The Sun นะคะ รัฐรัฐวิสาหกิจ หรือนะคะราชการมีโอกาส The Sun น่ะขึ้นนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าในที่ทำงานสำหรับคนที่เป็น Justice นะคะสำหรับคนที่เป็นหกไม้เท้าแน่นอนล่ะคนที่คุณทำงานมานาน คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาแก้ปัญหาเรียนรู้เติบโตที่จะก้าวพัฒนาต่อไป มันถึงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเล็งเห็นผลคุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้าเป็นคดีความคุณจะมีชัยชนะ ถ้าคุณถูกต้องนะ ทั้งถูกต้องทางศีลธรรม ถูกต้องทางกฎหมายนะคะ คุณจะเป็นผู้ชนะแล้วงานคุณก็จะโดดเด่น แถมได้รับราชการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานก้าวหน้าด้วย แต่ถ้า อ่าคุณคุณตกงานนะคะแปลว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องหางาน หรือบางคนหางานมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เรียกถึงเวลาที่คุณจะได้งานแล้วนะคะ งานที่คุณชอบงานที่มันเป็นโดดเด่นงานที่ท้าทายความสามารถของคุณนั่นแหละ คุณอาจจะมีช้อยบางอย่างให้เลือกก็ได้นะคะ ดูขอดูอดีตที่ผ่านมาคนโสดนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ คุณอาจจะคุยกับคิงถือถ้วยนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เด็กถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนอายุน้อยกว่า สี่ถ้วยอดีตที่ผ่านมามัน อ่าหมอบอกนิดนึงนะ คนโสดแปลว่าหนึ่งโสดสนิทเลยนะคะ คุณจบกับใครมาเลิกกับใครมาจบมานานนะคะ หรือไม่มีแฟนนะคะ โสดสนิทเลยสองความสัมพันธ์ที่หลุ่มๆดอนๆไม่ชัดเจน เดี๋ยวห่างเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวขาดอันนี้ก็แปลว่าคุณอยู่ในหมวดโสดได้นะคะ ที่ผ่านมา ความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะคุณเคยเป็นไหมที่เรารักใครสักคนแล้ว หรือรู้สึกดีกับใครสักคน เขาไม่ค่อยเหมือนเราน่ะ เราทุ่มเทให้เขาก็คือเรารักเขาเราชอบเขาเราทุ่มเทให้เขา แต่เขาทุ่มเทให้เราน้อยนะคะ หรือคนที่เขาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาไพ่พวกนี้ขึ้นมามันเบื่อ มันเซ็งในงานในสถานการณ์หลายๆอย่าง บางคนถือสองช้อยอยู่ในมือนะคะธาตุไฟเป็นหรือเปล่า <laughs> คุณหรือเปล่าคะ หรือว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะ ก็ได้นะ ถ้าที่ผ่านมา อืมนะคะไพ่มันเป็นไวเวอร์ซ่าได้หนึ่งเหรียญแน่นอนละที่ผ่านมามีคนหยิบยื่นโอกาสในด้านการเงินการงานความรักให้คุณ แต่อาจจะไม่ถูกใจคุณก็ได้หรือ หรือคุณอยากอยู่นิ่งๆอ่ะอยู่อยู่เงียบๆถ้าเด็กไม่ทับแปลว่าคุณอยากจะสร้างเงินสร้างงานอะไรมากกว่านะคะ The Star ชาวกุมลัคนากุม คุณอาจจะห่างกับใครมาโดนใครเทมา หรือคุณเทใครก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังเยียวยาหัวใจเนาะอดีตที่ผ่านมาสี่ดาบนะคะ ความรักมันนิ่งมันเฉย ที่ผ่านมาหมอว่าคุณเป็นแปดถ้วยอะดูใต้สำรับนะคะห้าถ้วยด้วย ที่ผ่านมานะคะอ่าหมอหมอบอกนิดนึงนะคะ หมออ่านไพ่เป็นอย่างนี้จริงปัจจุบัน อดีต เพื่อให้เรารู้ว่าอดีตที่ผ่านมามันเป็นยังไงเราเป็นยังไงมันถึงส่งผลปัจจุบันแล้วมันก็จะมีอะไรที่จะเกิดในอนาคตของของหมอมันจะเคลียร์และชัดเจนนะคะ หมออ่านแบบนี้มานานเนาะนะคะมันจะมีรากมีฐานของมันอยู่ คุณนึกถึงใครสักคนที่คุณปล่อยไม่ได้หรือเปล่าชาวธาตุไฟคะลืมไม่ลงปลงไม่ได้คุณมีคนเข้าหาเยอะนะแต่คุณไม่เอาอ่ะก็ดูสีทูสีถ้วยคุณไม่เอามีคนหยิบยื่นโอกาสให้ด้วยซ้ำแต่คุณไม่เอา คุณอยากรอคนเก่าๆสิ่งเก่าๆที่คุณห่างไปจบไปก็ได้นะเป็นนานก็ดีนานหลายปีก็มี แปดถ้วยที่ผ่านมาคุณนะคะน่าจะเดินจากใครไป เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนหรือจบกับใครมาหรือห่างจากใครมาทั้งที่คุณรู้สึกรักรู้สึกดีแหละเพราะว่ามันนิ่งมันเฉยมันไม่ชัดเจนความสัมพันธ์มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะบางคนมีปัญหาเรื่องทัศนคติไม่ตรงกันมีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นสภาวะข้างนอกทำให้คุณไปต่อกันไม่ได้ก็มี ขอดูพลังงานตัวตนของคนที่คุณนะคะคุณเจออยู่ตอนนี้ก็ได้นะนะคะหรือคนที่คุณจะเจอในอนาคตก็ได้นะคะขอดูพลังงานตัวตนคนนั้นของชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แปดถ้วยนะคะ เขาอาจจะเคยทุกข์เคยเศร้าเคยเสียใจเคยหันหลังให้ใครเคยมีอดีตหรือเป็นคนที่เคย หันหลังให้คุณหรือคุณหันหลังให้เขาก็ได้นะคะ Temperance ชาวธนูลัคนาธนูคนนั้นอาจจะอยู่ไกลคุณแตกต่างกับคุณทางวัฒนธรรมหรือทางอายุทางเชื้อชาติหรือทางความคิดก็ได้ สองไม้เท้านะคะเป็น ตัวตนของเขาอาจจะ กึ่งรอใครสักคนหนึ่งก็ได้นะหรือเขาเป็นคนที่ ทำงานเก่งหรือเจอคุณทางโลกออนไลน์ทางสายเพื่อนนะคะทางสายงานที่คุณติดต่อประสานงานก็ได้นะคะ ไพ่พระแน่นอนละค่ะ Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ The Sun สองถ้วยนะแล้วก็จะออกเป็นสิบดาบ หมอตีไปความหมายนะคะสักสองประเด็นนะคะเช่นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บก็ได้นะเขาจะกลับมาหาคุณ คือคนเก่านั่นแหละคนที่คุณห่างไปคนที่คุณเคยรอคอยที่จบไปสองเขาอาจจะเป็นคนที่เคยเสียใจเคยเจ็บปวดอะไรมาเขาก็เลยรู้สึกนิ่งๆนะคะทรงๆรู้สึกว่าป้องกันตัวเองนะกลัวเจ็บกลัวเสียใจแต่เขารู้สึกดีกับคุณและแน่นอนค่ะคนคนนั้นในอนาคตที่คุณจะเจอเห็นไหม The Sun มันขึ้นมาสองรอบแล้วนะคะ คนคนนั้นอาจจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเงินมีทองเป็นดาวโดดเด่นนะคะแตกต่างกันทั้งทางด้านอายุถ้าคุณไม่อายุน้อยกว่าเขามากๆแปลว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณมากๆนะคะ ถือว่าเขาก็อยู่ในหมวดชอบสร้างบุญสร้างกุศลสร้างกุศลชอบทำบุญนะคะ เป็นนักโหราศาสตร์ เป็นหมอดูก็ได้ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ เรียนสูงก็ได้ เป็นแพทย์ เป็นหมอ เป็นจัตติคือเป็นนักผู้พิพากษาก็ได้นะคะ เป็น ตำรวจนะคะก็ได้ หรือเป็นนะคะทนายความก็ได้นะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการยุติธรรมอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นดาวโดดเด่นถ้าเป็น The Sun นะคะ มีความโดดเด่นทางด้าน สังคม เขาอาจจะหน้าตาดีหรือการศึกษาดีอะไรประมาณนั้นนะคะ สองถ้วยแน่นอนล่ะค่ะ รู้สึกดีกับคุณ แต่ไม่รู้ว่าเป็น The Fool เขาหรือเปล่าที่ยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใคร หรือตัวคุณก็ได้นะคะ ไพ่เป็น Vice Versa ได้ คุณอาจจะเจอคนที่รู้สึกดีแหละ แต่คุณยังรู้สึกว่าอยากอยากเป็นโสดอะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจมายังนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆ นึกถึงอดีต อ่านะคะ มินแนะนำนิดนึงว่าถ้าคุณรอใครมานาน ถ้าคุณคนนั้นไม่กลับมาลองเปิดใจดูนะคะ คุณอาจจะเจอก็ได้คนที่มีศีลเสมอคุณ คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาก็ได้นะคะ เพียงแต่เราเปิดใจนิดนึง นะคะ เปิดใจคุย เปิดใจเคลียร์ เปิดใจลองดูว่าเขาจะเป็นยังไงพัฒนา คือคุยนะคะ ดีกว่าปิดปิดกั้นมีกำแพงไปคิดถึงแต่อดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ตัวตนของเขาอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยก็ได้นะคะ อืม ทีนี้ มินขอดูนิดนึงว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างธาตุไฟ คนคนนั้น คนที่คุณเจอแล้วหรือในอนาคตคุณจะเจอนะคะ เขาเขาคิดยังไงกับคุณ อ่าหกถ้วยนะคะ ใบแรกเลย มันเป็นไพ่ของคุณนะคะหกถ้วยเนี้ย คนคนนั้นเป็นคนที่คุณคุ้นเคย คนเก่าๆก็ได้ คนที่เคยห่างไปกลับมาวนเวียนนะคะ เขาคิดยังไงอะคุณ Wheel of Fortune ก็คิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตให้ได้ย้อนกลับมานะคะ อืม The Sun แน่นอนล่ะเขาคิดกับคุณดี เขาคิดว่าคุณ เป็นคนที่โปรไฟล์ดีก็ได้หน้าตาดี การศึกษาดี เป็นคนที่ มันมีอะไรดีๆที่เขาอยากมีคุณไว้ละค่ะ อืม The World เขาบอกว่าคนนี้คือคนที่เข้าใจเขาได้มากที่สุด เด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร มีคนอายุน้อยด้วยนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ อืม หนึ่งดาบนะคะ เขาอยากได้ความจริงได้ความชัดเจนบางอย่างนะ ไพ่ออกมาเป็นควีนถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วจะออกแล้วนะคะ ไพ่นี้ก็คือเด็กถือไม้เท้า อ่า แล้วก็สองถ้วยนะคะ แน่นอนล่ะ เขารู้สึกดีกับคุณ คุณก็เช่นกันนะคะ เขาคิดว่าคุณทำงานเก่ง มี passion มีแรงดึงดูดถึงเขา บางคนเป็นคนเก่าๆ คนที่คุณห่างไปนะคะ กลับเข้ามาคราวนี้นะคะ เขาคิดว่าคุณนี้แหละเป็นโลกทั้งใบของเขา เป็นพรหมลิขิตที่ทำให้คุณนะคะ เขาอาจจะไปเป็น The Fool อ่ะ เขาอาจจะไปเจอโลกใหม่ใบใหม่มาแล้ว ไม่มีใครน่าจะเป็นคนที่เข้าใจ เขาได้ดีเท่ากับชาวราศีธาตุไฟอีกแล้วนะคะ เพราะคุณคือแม่พระพ่อพระคือสร้างอะไรให้เขาได้หลายอย่างทำอะไรให้คือทำคือให้นะคะ ให้เช่น ให้เวลาให้คุณค่าให้ความรักความอบอุ่นเป็นแสงสว่างนำทางเขา ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ อืม คนที่เขาฝันถึงคนที่เขาลืมไม่ได้ เหมือนที่คุณลืมเขาไม่ได้แล้วค่ะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ มีโอกาสจะพัฒนาได้ไหม อ่า นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ นี่คลิปคนโสดนะคะ อืม หนึ่งเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ สิบถ้วย อืม The Star สี่ไม้เท้า Judgment สี่ถ้วย ยังหลุดออกมานะคะ The Empress หนึ่งถ้วย Strength สิบเหรียญนะคะ โอเค โอเคค่ะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์คุณมีโอกาสพัฒนาได้ไหมนะคะ มินว่านะคะ อ่าสำหรับบางคนมีคนเข้าหาแน่นอนละค่ะ แต่ว่าคุณยังรู้สึก อ่า รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ ไม่อยากรับอะไร ตอนนี้รู้สึกว่าคุณอยากจะเป็นอิสระ อยากอยากจะเป็น The Fool ไปค้นหาตัวเอง หรือสร้างเงินสร้างงานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง อยากจะอยู่ในพื้นที่ตัวเองเพราะคุณรู้สึกสบายใจมากกว่า อันนี้สำหรับ ชาวธาตุไฟนะคะ บางท่านเนาะนะคะ เพราะว่า มินจะไปฟันธงให้ธาตุไฟว่าต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนไม่ได้นะคะ มินจะอ่านไพ่ให้กว้างๆเข้าไว้นะคะ แต่ไม่ได้กว้างกว้างจนออกทะเลไม่ใช่นะคะ ก็คือ แน่นอนล่ะ มินก็อยากแค่อยากแนะนำว่านะคะ มีคน ที่หยิบยื่นโอกาสให้คุณแน่นอนทั้งการเงินและความรัก นะคะ มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะรับไว้ไหม หรือคุณอาจจะไม่ ชอบเขาก็ได้ ขอให้คุณนะคะ เปิดใจแล้วก็เรียนรู้ ในว่าตัวตนของเขาไปสักพักก่อน ถ้าไม่ใช่แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่เราอย่าปิดกั้นอย่ามีกำแพงนะคะ หรือความรักนี้นั่นแหละ คุณยังอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจมาตอนนี้คุณเขาเรียกว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยใจมาก่อนเลยอยากที่จะอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่หมวดของตัวเอง ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานสร้างอนาคตสร้างครอบครัวให้คุณนะคะ สร้างเงินสร้างอะไรอย่างนี้มากกว่าคุณเนี่ยไพ่เจ็ดไม้เท้าคุณยังมีกำแพงแล้วค่ะ ปิดกั้นไม่อยากรับอะไรทั้งสิ้น คุณอยากจะหาเงินหางานได้เงินก้อนใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค คุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะ เงินจากการขายอสังหาเช่นที่ดินและบ้านนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา เนาะแต่ถ้าเราสำหรับบางคนนะคะ มีคนเก่าๆย้อนกลับมา คนที่คุณเคยห่างไป คนที่คุณเคยจบไปแน่นอนละค่ะ มีทั้งคนเก่ากับคนใหม่เนาะ มีคนบางคนได้เริ่มต้นกับคุณนะคะ กลับมาคราวนี้หมอว่าจะมั่นคงขึ้น เพราะว่ามีบางคนเขากลับไป เขาไป เขาไปเจออะไรมามากมายเยอะแยะ ไปเรียนรู้ไปประสบการณ์ข้างนอกว่า ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะ perfect ที่สุดดีที่สุด มีแต่คนที่เขาอยู่ด้วยกันแล้ว เขารู้สึกว่า อ๋อ ไม่มีใครนะคะ นั่นแหละ เขาอาจจะมีข้อแตกต่างหรือเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่บางอย่างที่มันไม่ตรงกับเรา เราก็เช่นกัน พอคบกันไปนานๆ มันจะมีตัวตนให้เราออกมา แต่ว่าความรักคือการปรับตัวเข้าหากันนะคะ ใครจะรับตัวตนของกันและกันได้มากเท่าไหร่นั่นแหละค่ะ คือเรารักกัน แต่ถ้าเขาไปเจอข้างนอกแล้ว เขาจะรู้เลยว่าชาวเมษนะคะ อ่า ขออภัยนะคะ ชาวธาตุไฟนั่นแหละค่ะ เมษสิงห์ธนูนั่นแหละ The Emperor ค่ะ เพราะคุณเป็น Emperor อ่ะ เพราะคุณเป็น Empress เป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่ให้เขาได้ที่สุด ไม่มีใคร perfect แล้วล่ะค่ะ ไม่มีใครดีพร้อมทุกอย่าง น่าจะมีแต่คนที่คิดว่า อ่า นั่นแหละนี่น่าจะดีที่สุดแล้ว ดี ดีโอเคแล้วในมนุษย์ที่คนหนึ่งจะเป็นได้ถูกไหมคะ หมอถึงบอกงี้ค่ะ ถ้าใครต้องการคนที่ดีที่สุด ทั้งสวย ทั้งรวย ทั้งหล่อ ทั้งไม่ดูดบุหรี่ ทั้งอะไร ทั้งอะไรนะคะ หมอพูดอย่างนี้ไม่ได้ว่าดูดบุหรี่เป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะคะ หมอแค่พูดว่ามีแต่คนที่รับกันได้ในสถานะที่เราเป็นนะคะ ถูกไหม อ่า นะคะ หมอว่าไพ่พวกนี้ แต่ว่าชาวธาตุไฟจะรู้ซึ้งนะคะ ถึงว่าจะตื่นรู้ถึงผลการกระทำมากกว่าถ้ากลับมาคราวนี้ถ้าอะไรไม่ชัดเจน ถ้าเขายังไม่พัฒนาตัวเองหรือไม่ปรับเปลี่ยนเพื่อเราไม่มียังไม่เป็นข้อตกลงที่เราต้องการ คุณก็จะไม่เอา แต่ส่วนแต่หมอพูดถึงว่าบางคนกลับมาแล้วมีโอกาสพัฒนาได้ มีโอกาสที่จะมั่นคง แต่บางคนฉันอยู่นิ่งๆเงียบๆของฉันดีกว่า อยู่ในหมวดในสวยรวยๆหล่อๆ หรือทำในสิ่งที่ฉันชอบ ฉันสบายใจตัวเนี้ย ฉันอยากอยู่ในสร้างอนาคตเป็น The Fool ไปเรื่อยๆนะคะ หมายถึงว่าทำงานหาเงิน หรือแบบเนี้ยสบายใจกว่า อันนี้แล้วแต่สุดแท้แต่ชาวธาตุไฟเนาะ แต่พลังพลังงานนี้ให้ความฝันให้ความหวังที่ดีนะคะ คุณยังมีแรงบันดาลใจมีอะไรมากมายนะคะ อย่าหยุดกับอดีตที่ผ่านมาอย่าจมปลักนะคะ แค่เราเปิดใจมันมีมุมมองอะไรที่ดีๆเข้าหาคุณแน่นอนค่ะ โอเค หมอขอไพ่สุดท้ายละ ไพ่แนะนำธาตุธาตุไฟยังไงบ้าง แปดไม้เท้านะคะ The World อืม เก้าเหรียญ หนึ่งไม้เท้า อ่า นะคะ ไพ่นี้ออกมาแล้วนะคะ เนี่ย หกถ้วยนะคะ ส่วนไพ่ใต้สำรับแน่นอนค่ะ ต้องเป็นสเตนนะคะ อืม แน่นอนราคาหนึ่งนะคะ ถ้าใครรองานใหม่ คุณจะได้งานใหม่นะคะ แต่อย่ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันนอนอยู่จะจะมีเงินมาจากทางไหนนะคะอ่ะคุณก็รู้นะคะ <laughs> ทำไมมาคอมเมนต์อย่างนี้ นั่งนั่งนอนนอนอยู่งานจะมีได้ยังไงนะคะ อืมนะคะ นะคะ ดวงที่เปิดแล้วสำหรับคนที่พยายาม เช่น ดวงเราชะตาเราเปิดเราก็ต้องหางานสมัครหลายที่พัฒนาตัวเองนะคะ ดูแนวทางเศรษฐกิจมินก็ไม่อยากให้ไปลงทุนอะไรนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันเป็นยังไงโควิดมันจะหายไหมแน่นอนละมันไม่หายไปจากโลกนี้ค่ะ มีแต่เราในอนาคตอาจจะพัฒนาวัคซีนได้อะไรได้แต่เราก็ยังไม่รู้ แต่ว่าถ้าตอนนี้ คุณก็อยากมีเงินนะคะ มีเงินสักก้อนนึงเก็บไว้ใช้จ่ายจำเป็น มีเงินสร้างงานสร้างอะไรต่อนะคะ บางคนจะได้งานเกี่ยวกับคนต่างชาตินะคะ คนต่างประเทศ มีโอกาสได้ นะคะ ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้เดินทางก็ได้นะคะ แน่นอนแหละบางคนมีคนเก่ากลับมาวนเวียน นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา แต่ว่าคุณยังอยากที่จะรักตัวเอง บางท่านนะคะ สร้างเงินสร้างงาน อยู่กับตัวเองสวยๆรวยๆหล่อๆไปก่อน The Fool ก็ยังออกมาเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมใบนี้ คุณมีอิสระในการเลือกนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลือกของใคร แต่เราจะเลือกคนที่โสดนะคะ อย่าไปเลือกคนที่เป็นเมียชาวบ้าน แฟนชาวบ้านนะคะ ผัวชาวบ้าน หมอก็ไม่อยากให้ให้ไปอย่างนั้นมันเป็นกรรม มันเป็นวิบากกรรมนะคะ เรารักตัวเองนะคะ ชาวธาตุไฟคุณจะรักตัวเองมาก คุณจะบอก คุณจะบอกโลกทั้งใบว่าเราโอบกอดความรักของเราด้วยตัวเอง คุณจะรู้ค่าของการมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง ถ้าใครเข้ามาคุณจะตื่นรู้ คุณจะเติบโตทางความคิด จะรู้ว่า คุณจะมีขอบเขตนะคะ ถ้ากลับมาถ้าอะไรที่มันไม่ชัดเจนคุณก็ไม่เอา แต่ถ้ากลับมาคราวนี้มาค่ะสำหรับบางท่านเขาจะตื่นรู้ เขาจะมีประสบการณ์ในการออกไปดูโลกกว้างแล้ว กลับมาคราวนี้พวกคุณจะปรับตัวเข้าหากันได้ จะมั่นคงต่อกันนะสำหรับบางท่าน โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ คนโสดธาตุไฟขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ มินบอกไปแล้วว่า ถ้าเป็นธาตุนะคะ มันจะมีขึ้นตามนี้นะคะ หน้าจอด้วยนะคะ ไอ ดี หมอ ค่าครูก็ทิ้งไว้ใต้ วิดีโอคลิปนี้ด้วย ค่ะ ดูดวงก็ทักเข้ามาสอบถามนะคะ คิวได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามคนใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่ไม่ข้ามโฆษณา หรือถ้าคุณไม่มีเวลานะคะ กดข้ามก็ไม่เป็นไร แต่ขอบคุณที่กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้มินนะคะ มินจะพยายามปรับปรุงนะคะ พัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ ขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆนะคะธาตุไฟ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ